สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พบกับผมเขียวค้อนเดิมครับเป็นวันพุธที่ยี่สิบสามมีนาคมครับ ตื่นแต่เช้ามื้อนี้มา มาเอาอาจารย์เอ่อเอาเพนียดเถนกวาดลาน ที่บ้านอาจารย์ทูนครับ ทูนลีโอเพนียดมัน ที่อายาลาซอยหกปีครับหลังตลาดไทย มาเดี๋ยวเช้าครับหกโมงครึ่งฮอดนี่นัดกันไปตอนนี้พอท่านตื่นอยู่ครับสั่งเลยสั่ง <laughs> นอนเพื่อน อาจารย์ทุนละนอนเพื่อนแล้วลามั้งเทศพเนียดคักช่วงนี้ออเดอร์เข่าหลายครับพี่น้อง เห็นกวาดล้านกระหัง ราชากระหังปีศาจครับอาจารย์ทุน แล้วก็สองชั้น สองชั้นปลิดชีพ มาไก่บ่ได้ครับเพียเลย สองชั้นค้อนไม้ค้อนไม้แดงช่วงนี้มีค้อนไม้ใส่ตันมานำได้อาจารย์ทุนบ่ธรรมดาเลย ฝีมือดีครับงามพร้อมงามแล้วก็ราคาบ่แพงครับจับต้องได้เลยแหละ ฝีมือเนียบเลย ผมก็เลยได้มาสั่งอยู่เรื่อยๆครับพี่น้องครับให้ผมสั่งให้ก็ได้มารับให้เข้าเจ้าครับมันมันใกล้ๆได้ละไกลเติบอยู่ วันนี้มารับเถนกวาดลานให้ อาจารย์สัญญา อาจารย์สัญญาเพิ่นอยู่บางกะปิ อาจารย์สัญญาว่าโอ้สั่งพะเนียดให้เด้อเนาะ เอาเถนกวาดลานนะมาสั่งก็ได้สั่งมาครับแล้วแล้วส่งข้าวไปว่าน เลยฝ่ากมารับแต่เช้านี่แหละท่านตื่นอยู่ อาจารย์ตื่นก็ได้ สิลอง สิลองเอิ้นเบิ่งเนาะ